สลัดแขก บทนี้เริ่มจากการทำเครื่องแกงเอาเครื่องแกงไปทำเป็นน้ำจิ้มสลัดแขก
ใส่พริก พริกแกงหมดแล้ว ดูนะครับ
ทำไก่ต้ม
จากนั้นตักไก่ขึ้น ตักไก่ขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ
ฉีก ฉีกก็ฉีกแบบนี้นะครับ ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ทำมันฝรั่งกรอบ
ลงมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ
ทำเต้าหู้ทอด
ซื้อมาหนึ่งลูก
เตรียมผักต่างๆ
คุณแบ่งสีเลยก็ได้นะครับ หั่นตามขวางเนาะ
และสอนการจัดจานสลัดแขก
เปรี้ยว หวาน เค็ม มันๆ รวมๆกันแล้วเนี่ย ลงตัวมากเลยครับ ไม่มีอะไรโดดขึ้นมา
สลัดแขกเป็นส่วนหนึ่งจาก
คอร์สข้าวเนื้ออบ ต้นฉบับหนังสือข้าวหมกและบิยานี่เสร็จแล้วนะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาจากสามคอร์ส คอร์สต้มซุปสูตรต้นตำรับ คอร์สข้าวหมกและบิยานี่ และคอร์สข้าวเนื้ออบ จัดพิมพ์สีสีสวยงาม ตัวหนังสือใหญ่ มีรูปภาพอธิบายด้วยนะครับว่า ขั้นตอนไหนเป็นยังไง ครูลิฟจะใช้เวลารวบรวมยอดสั่งซื้อจนถึงสิ้นเดือนมกราปีหกเก้าเนาะ ใช้เวลาพิมพ์ประมาณ สอง อาทิตย์ ปกติจะราคา เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษนะครับ พรีออเดอร์ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สนใจสั่งซื้อ inbox เข้ามานะครับ